ฤดูฝนที่มาพร้อมกับความเขียวของต้นไม้ และความเย็นของสายฝน ชวนให้เราออกไป Camping กับวิวน้ำตกและความชุ่มฉ่ำกับสายฝนบนดอย ทริปนี้เราก็มาเชียงใหม่อีกตามเคย หลังจากที่เราได้นอนพักที่อำเภอจอมทองหนึ่งคืนแล้ว รุ่งเช้าก็ออกเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ และเมื่อขับรถเข้ามา ด้วยฤดูฝน ได้สัมผัสกับอากาศที่เย็น และได้เห็นต้นไม้ ที่มีความเขียวสองข้างทาง ช่วยให้การขับรถขึ้นเขาเป็นไปอย่างเพลิดเพลินและสบายตายิ่งขึ้น เราขับเดินทางมาจากถนนเส้นทางหลักได้สักระยะหนึ่งและเลี้ยวเข้ามาสู่ถนนที่เป็นหมู่บ้านเพื่อกลับไปยังสถานที่ที่เราจะตั้งแคมป์ ซึ่งสถานที่ที่เราจะตั้งแคมป์เป็นสถานที่ที่เราจะได้เห็นน้ำตกบนดอย เมื่อมาถึงสถานที่ตั้งแคมป์ ก็เลือกทำเลที่พอเหมาะ ที่เราจะได้เห็นน้ำตกกับวิวที่ดีที่สุดจากหน้าเต็นท์พร้อมกับสายฝนที่กำลังลงเม็ดเบาๆ ต้อนรับคณะชาวแคมป์ผู้มาเยือน เมื่อได้ที่เสร็จแล้วก็ไม่รอช้าที่จะตั้งแคมป์เพราะสายฝนก็เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ
ไม่เห็นที่ก่อนที่ ก็อยู่ไหน นี่ด้านหน้าใช่ไหม เอามาเข้ามุมนี้ มุมเต็นท์เนี่ยหามุมเต็นท์เนี่ย เออ
เมื่อกางเต็นท์เสร็จก็เข้าไปหลบฝนด้านใน จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยชั่วคราว
น้ำเข้าเต็นท์
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่เนินเขาแคมป์อินทนนท์นะครับ ก็ขับรถขึ้นมาจากจอมทองแป๊บเดียวนะครับ ถ้าดูแล้วก็คือเรามาถึงแล้วก็เลือกตอนที่เรากางนะครับ คือเป็นเนินที่5เนาะ มาถึงก็ถอยรถเข้ามาแล้วก็จอดได้เลย วันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อยมีคน น่าจะคิดว่าเหมาลานอีกแล้วนะครับ แต่มาได้แป๊บเดียวกางเต็นท์ก็ จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยประมาณ 45 นาทีนะครับ กางไปฝนก็ตกไปจนเราต้องปิดเต็นท์เนาะ แล้วก็ตอนนี้เวลาก็อยู่ที่บ่าย 3:40แล้วนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดไปแล้วนะครับ หยุดได้ประมาณสัก10 นาทีแล้ว เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินชมบรรยากาศดูนะครับ ก็ได้วิวที่เห็นน้ำตกข้างหลังเนาะ โอเค ไปดูบรรยากาศก่อน ไม่รู้ว่าตอนนี้ มันเหมือนมันจะครึ้มอีกแล้ว <laughs> ตกอีกแล้วเนาะ ไปเดินเที่ยวกันดีกว่าครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเที่ยวรอบๆเนาะ ที่นี่มีทั้งหมดเป็น6ลานเนาะ แต่ว่าลานเขาว่าจะเป็นลานแบบ เป็นทางตรงยาวแล้วก็เป็นขั้นบันไดนะครับ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ลานที่1นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะว่าแต่ละลานเป็นแบบไหนนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับ ที่เห็นกองอะไรกองหินเนาะ อันนี้คือลานที่1นะครับ ถ้ามองเข้าไปตรงนั้นคือจะเป็นห้องน้ำเนาะ แล้วก็แต่ละลานเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นลานเหมือนเป็นขั้นบันไดขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะทอดยาวไปเลยเนาะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะแบ่งเป็น ชายหญิงนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำนะครับในทั้งหมด5ห้องเนาะ ห้อง1 2 3 4เนี่ยก็คือเป็นห้องสำหรับถ่าย ส่วนห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ เดินลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นป้ายที่บอกว่า ตรงนี้ก็คือน้ำตกสิริภูมินะครับ น้ำตกที่เรากางเต็นท์แล้วก็มองเห็นน้ำตกอยู่วิวด้านหน้า เดินขึ้นมานะครับ เราจะเห็นธารน้ำตกเล็กๆเนาะที่ไหลมาจาก ด้านบนนะครับ ไหลลงมา นี่ไหลลงมาแล้วก็เป็นแอ่ง เหมือนเป็นฝายเล็กๆนะครับ ทดไป ทอดยาวไปด้านล่างเนาะ พอเราเดินเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะเห็นว่า มันจะเหมือนเป็นธรรมชาติเนาะเป็นป่า ก็จะมีต้นไม้รายรอบสองข้างทางนะครับ ก็ได้ยินเสียงน้ำตกเนาะ ด้านในเนาะเมื่อเดินเข้ามาเนี่ย อย่างที่บอกว่าคือให้ความร่มรื่นอ่ะ แล้วก็อารมณ์มันเหมือนเราเดินเข้ามาในป่าดิบชื้นเลยเนาะ และยิ่งช่วงหน้าฝนนะบอกเลยว่าแบบบรรยากาศดีมากๆครับ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจเข้าไปลึกขึ้นเนาะ ก็ มันไม่ใช่แบบว่าเรามาแค่ กางเต็นท์แล้วก็ Camping นะครับ คือที่นี่ยังมีแบบ เหมือนเส้นทางสำรวจธรรมชาติเนาะ ถ้าใครแบบ ต้องการ นอกจาก Camping แล้วเนี่ยยังมาแบบเดินเที่ยวสำรวจธรรมชาติได้นะครับ อารมณ์เหมือนกับเราเดินคล้ายๆว่าถ้าใครเคยไปกิ่วแม่ปานเนาะ จะคล้ายๆกับเหมือนกิ่วแม่ปานล่ะ แต่ว่า กิ่วแม่ปานมันจะเป็นเราจะเดินขึ้นไปบนเขาไงเป็นไป เดินขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็จะเห็นวิวข้างบนสวยๆแต่เนี้ยเหมือนมาเดินแบบ trekking มาเดินชมในป่าอะไรเงี้ย แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เข้าไป เต็นท์ที่เราตั้งแคมป์เนาะแล้วก็ทำกับข้าวเพลิดเพลินดีนะครับ ถือว่า ได้หลายอารมณ์เนาะ Camping ด้วยได้ใช้ trekking ด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดินสำรวจกันไปเรื่อยๆครับ เดินเที่ยวได้สักพัก ความหิวก็มาเยือน จึงขับรถมาหาของอร่อยที่โครงการหลวงอินทนนท์ ซึ่งบรรยากาศก็ร่มรื่น ซึ่งอาหารภายในโครงการหลวงนั้น มีวัตถุดิบที่ดี จานใหญ่ รสชาติดี ราคาก็ไม่แตกต่างจากร้านอาหารมากนัก กินเสร็จเดินเที่ยวต่อนิดหน่อย และนั่งพักหลบฝนชมบรรยากาศภายในโครงการหลวง ระหว่างทางที่เดินทางกลับไปยังสถานที่ตั้งแคมป์ กลุ่มเมฆฝนก้อนใหญ่ก็ออกมาต้อนรับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ก็ เราอยู่บนรถเรียบร้อย นั่นหมายความว่า เรากำลังขับรถกลับนะครับ ซึ่งตอนนี้ บ่าย 4:15 นาทีเราเก็บเต็นท์เรียบร้อย เพราะว่า จากที่ดูพยากรณ์อากาศอะบ่ายโมงฝนตกอีกรอบหนึ่งแล้วก็บ่าย 4ตอนที่เราเก็บเต็นท์เสร็จฝนก็ตกอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็จากที่มันตก 45 นาทีอะมันทำให้เรารู้ว่า คุณภาพของเต็นท์อะถึงแม้ว่ามันจะมีแค่ผ้าชั้นเดียวหุ้มอะมันเอาฝนอยู่ฝนไม่ได้ซึมเข้ามาเลย แต่เนื่องด้วยที่ที่เรากางอะครับ มันเป็นที่ที่ slope ด้านขวาเต็นท์ slope ทำให้น้ำมันไหลซึมลงมา ถ้าเรา นอน อาจจะมีปัญหาว่ามันซึมเข้ามาใน inner แล้วอาจจะนอนไม่มีความสุขนะครับ จากที่เราเป็นนักท่องเที่ยวอาจจะกลายเป็นผู้ประสบภัยไปได้นะครับ ก็เลยคิดว่า ถ้างั้นเรากลับกันดีกว่านะครับ เนื่องจากพรุ่งนี้
เบาเบาเบา
ผมดูพยากรณ์อากาศแล้วเนาะพรุ่งนี้ ฝนมันจะเริ่มตกแบบอีกทีก็คือ6 โมงยิงยาวไปถึงเที่ยงเลย เราก็เลยว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะก็เลยลองถามกับพี่เจ้าของเขาบอกว่าเมื่อวานก็ตกประมาณนี้ครับ ตกช่วงเช้าแล้วก็หยุดตกเช้าแล้วก็หยุด ซึ่งถ้าเป็นงั้นจริงเราก็เสี่ยงไม่เอาดีกว่า ก็เลย เก็บเต็นท์มาเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปนอนที่ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่าบ้านแป้งก็อยู่ที่จอมทองอยู่แล้ว อย่างน้อยเราไม่ได้กางเต็นท์ก็ มาเอาบรรยากาศมาซึมซับครับ ด้วยบรรยากาศของมันด้วยพื้นที่ด้วยอะไรทุกอย่างดีดีมาก อากาศดีวิวดี มีเส้นทางสำรวจธรรมชาติ แล้วก็มีโครงการหลวงคือเหมาะมากอ่ะมันไม่ได้แค่เรามาแคมป์อย่างเดียวอ่ะเรามี เดินธรรมชาติมาได้ดูอย่างอื่นด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่เจ้าของเขาใจดีไม่คิดเงินสักบาทเลย ก็เลยว่าเดี๋ยวครั้งหน้ามีโอกาสก็คงจะมาอุดหนุนพี่เขาใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้กางเต็นท์จนนอนจนใช้ชีวิตยันเช้า แต่ก็อย่างน้อยได้มีคอนเทนต์ได้ให้คนที่อยากจะ มาดูว่าที่เนินเขาแคมป์เนี่ยมันเป็นยังไง วิวเป็นยังไง นะครับ ถ้ามา แล้วมันคุ้มไหมก็ คุ้มดีครับ ขับรถลงดอยเสร็จฝนก็ตกพอดี ซึ่งคิดถูกแล้วสินะ ที่เราไม่ได้อยู่ต่อ เมื่อมาถึงบ้านพักแล้วมองออกไปหลังบ้าน มองขึ้นไปด้านบน เห็นฝนตก และหมอกที่ด้านบนบนดอย ก็มีความคิดหนึ่งว่า ได้สัมผัสกับฝนและหมอกแน่ๆ แต่ก็แลกกับการที่เราต้องกลายเป็นผู้ประสบภัย ซึ่งครั้งนี้เราอาจจะยังไม่ได้พร้อม จริงๆแล้วรถคันนี้จะมีแผ่นที่ปูบนยางอะไหล่อีกครั้งหนึ่ง สามารถที่จะปรับเบาะพับราบและนอนในรถได้เลย แต่ผมได้เอามันออกเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ทำให้ในการ Camping ครั้งนี้ไม่สามารถที่จะนอนในรถ เลยพลาดโอกาสที่จะได้สัมผัสกับบรรยากาศหน้าฝน น้ำตก และก็สายหมอกบนดอย
คลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไป Camping ที่ไหนไปเที่ยวที่ไหน จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ